งฆราชเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะคุณพ่อเคยเล่าหรือว่าคนเก่าๆเนี่ยเคยเล่าเนี่ยก็คือท่านมีหลายเรื่องที่มาปรึกษาพูดคุยกับหลวงปู่เดินหนนะครับ
แหวก่อนจะไปดูของฟรี ตังก็ไม่ต้องเสีย ช่วยกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามข้างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้สายจี๊ดด้วยนะครับ
วันเวลาผ่านสรรพวิชาไม่เคยเสื่อมจิตมนุษย์ต่างหากที่เสื่อมถอยผมคนขลังคลังวิชานะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องราวของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรนะครับพระอริยเจ้าจากโลกวิญญาณนะครับผู้เปิดโลกหลังความตายนะครับซึ่งเรื่องราวนี้นะที่จะนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องราวของหลวงปู่เดินหนนะครับกับอดีตสมเด็จพระสังฆราชนะครับญาณสังวรเจริญสุวัฒโนวัดบวรนิเวศวิหารนะครับขอพูดสั้นๆนะครับว่าสมเด็จญาณนะครับสมเด็จญาณเนี่ยท่านมีความเกี่ยวเนื่องมารู้จักกับหลวงปู่เดินหนอย่างไรนะครับเรื่องราวนี้นะครับผมเผยแพร่ในหนังสือหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรผู้เปิดโลกหลังความตายเล่มที่หนึ่งนะครับส่วนที่เห็นในนี้เป็นเล่มที่สองนะครับหนังสือทั้งสองเล่มนี้นะครับเปิดจำหน่ายไปหมดแล้วนะครับท่านใดสนใจต้องไปหาเอาเองนะในอินเทอร์เน็ตนะครับผมไม่มีจำหน่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับเรื่องราวของหลวงปู่เดินหนกับสมเด็จญาณเนี่ยนะครับเกิดขึ้นนะครับช่วงปี สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบ นะครับโดยประมาณเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเนี่ยท่านได้ยินเรื่องราวของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรว่าเป็นพระอริยเจ้าจากโลกวิญญาณเนี่ยมาเข้าประทับทรงนายสุวัฒน์นาคสมบูรณ์นะครับอาจารย์สุวัฒน์นาคสมบูรณ์เนี่ยก็คือบิดาของผมเองนะครับท่านเป็นผู้อัญเชิญวิญญาณหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรมาเข้าประทับทรงเรื่องการเข้าทรงผมพูดตลอดนะครับว่าปัจจุบันหรือตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาเนี่ยของจริงมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของปลอมหรือเป็นอาจจะเป็นพวกผีมาแฝงสัมภเวสีอะไรต่างๆนานามาโกหกว่าเป็นเทพองค์นั้นองค์นี้อันนี้ให้เข้าใจก่อนนะครับปัจจุบันผมเชื่อเรื่องการเข้าทรงไหมผมต้องพิสูจน์ครับว่าเรื่องราวที่มาเข้าประทับทรงไม่ว่าใครเนี่ยแบงค์เราถือไปเนี่ยมีเลขอะไรถ้าเข้าประทับทรงจริงรู้หมดอย่างหลวงปู่เดินหนเนี่ยรู้หมดนะครับแต่ถามชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยไล่ generation ให้ได้เลยนะครับเรื่องราวนี้เคยมีการเผยแพร่โดยคุณทอเล็งพิบูลนะครับหรือคุณทองหยกเล็งพิบูลซึ่งผมเผยแพร่ไปในคลิปหลวงปู่เดินหนเรียกวิญญาณทหารญี่ปุ่นนะครับลองไปย้อนฟังดูได้นะครับตามคลิปข้างบนนี้นะฮะสมเด็จญาณสังวรเนี่ยพื้นเพเดิมท่านเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านบวชตั้งแต่เป็นเณรสมัยเป็นเณรเนี่ยท่านเคยเรียนวิปัสสนากรรมฐานนะครับเป็นศิษย์ของหลวงปู่ดีวัดเหนืออีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นอาจารย์สอนกรรมฐานให้ท่านเป็นรูปแรกๆเลยนะครับก็คืออาจารย์หลุงลุ่งเช้านะครับอาจารย์หลุงลุ่งเช้านะครับท่านเป็นพระเถราจารย์นะครับอีกรูปหนึ่งนะครับคือดังเงียบๆเป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐานมากนะครับท่านอยู่ที่วัดทุ่งสมออดีตเจ้าวาดเนี่ยก็จะมีอาจารย์ทาต่อมาก็จะเป็นอาจารย์หลุงเนี่ยที่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงด้านวิปัสสนากรรมฐานสมเด็จญาณเนี่ยท่านก็นับถืออาจารย์หลุงลุ่งเช้าเนี่ยเป็นอาจารย์ท่านนะครับพอท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วเนี่ยสมัยที่ท่านเป็นพระศาสนโสภณท่านได้ยินเรื่องราวของหลวงปู่เดินหนอิเกสโรท่านก็มาพิสูจน์นะครับพอท่านมาพิสูจน์แล้วเนี่ยปรากฏว่าพบความอัศจรรย์ต่างๆนานาแล้วท่านก็เกิดความเลื่อมใสนะครับที่เห็นภาพอยู่นี้นะครับก็จะมีภาพสมัยที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเป็นพระศาสนโสภณนะครับได้ มารอเข้าพบหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรที่จะมาเข้าประทับทรงเนี่ยท่านก็มานั่งฉันภัตตาหารอะไรต่างๆนาก็จะเห็นนะครับว่าท่านมาเป็นการส่วนตัวนะเอานะสมัยนั้นท่านยังไม่เป็นสังฆราชนะท่านเป็นพระศาสนสมภพท่านมาแบบมาเงียบๆนะครับก็จะมีพระติดตามมาแค่สองรูปอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งฉันภัตตาหารอยู่ที่กุฏิเก่าของพระอาจารย์เบี่ยงอุทโยนะครับอดีตเจ้าวาดวัดทุ่งสมอเรื่องราวสมเด็จญาณเนี่ยกับหลวงปู่เดินหนเนี่ยเป็นเรื่องราวที่คนทุ่งสมอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครูมะลิแนวตานาคนะครับหรือลุงตึ๊ดนายสมบัติพงษาเจริญเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลไว้ตรงกันนะครับคือคนทุ่งสมอเขาจะรู้กันนะว่าสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเป็นลูกศิษย์คือนับถือหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรสมัยก่อนเนี่ยถ้ามีคนจากทุ่งสมอไปจังหวัดกาญไปพนมทวนไปเนี่ยไปหาสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่านจะถามว่าเอ้าเป็นคนพนมทวนคนทุ่งสมอรู้จักหลวงปู่เดินหนไหมหรือปู่อิเกสาโรไหมท่านจะบอกเลยนะครับว่าที่วัดทุ่งสมอเนี่ยรู้ไหมเนี่ยที่เนี่ยมีอาจารย์ที่ท่านนับถืออยู่สองท่านท่านหนึ่งก็คืออาจารย์หลุงลุ่งเช้าอีกท่านหนึ่งก็คือหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรนะครับหรือหลวงปู่อิเกสาโรท่านก็จะพูดตลอดแล้วสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยกับอาจารย์สุวัฒน์เนี่ยก็มีความสนิทสนมกันดีนะครับในบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่เดินหนก็จะมีสมเด็จญาณท่านก็จะมีความสนิทสนมรู้จักกับหลวงพ่อเบี่ยงอุทโยหรือหลวงพ่ออุตมะวัดวังวีการามหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านเหล่านี้ที่ผมกล่าวไปเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เดินหนอิเกสาโรทั้งสิ้นนะครับคนทุ่งสมอจะทราบดีแล้วก็จะมีภาพอยู่นะครับสมเด็จพระสังฆราชเสด็จเป็นการส่วนพระองค์นะครับไปที่วัดทุ่งสมอแล้วก็ได้นั่งสนทนากับพ่ออุตมะหลวงพ่อเบี่ยงอุทโยนะที่เห็นภาพนะครับที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับและในอดีตนะครับสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่านก็เคยมาปลูกต้นสมอไว้ด้วยนะครับที่วัดทุ่งสมอเพราะว่าณตรงนี้ชื่อบ้านทุ่งสมอนะครับสมัยที่สมเด็จญาณเนี่ยมาพบหลวงปู่หลวงปู่ท่านได้ถวายลูกสมอแห้งเนี่ยโดยเคล็ดเกร็ดความรู้ที่หลวงปู่เดินหนท่านได้ถวายลูกสมอให้กับสมเด็จญาณสังวรเนี่ยเพราะว่าสมอเนี่ยถือว่าเป็นเภสัชพระสงฆ์เนี่ยพระพุทธเจ้าอนุญาตให้ฉันหลังเพลได้นะครับเป็นยาแล้วคำว่าเม็ดสมอเนี่ยก็คืองอกเงยณวันที่ท่านเป็นพระศาสนาสมภพคือหลวงปู่บอกเลยนะครับว่าต่อไปท่านจะเป็นใหญ่ในบรรดาสงฆ์นะคือเจริญก้าวหน้าในวงสงฆ์นะเม็ดสมอเนี่ยเป็นความหมายคือมีความเจริญงอกงามยิ่งใหญ่มั่นคงนะครับเพราะต้นสมอเป็นไม้ใหญ่มีรากอย่างมั่นคงแล้วก็เป็นเภสัชเป็นยาด้วยอะไรด้วยนะเม็ดสมอเนี่ยหลวงปู่จะมอบให้เป็นรายบุคคลมีไม่กี่คนนะครับที่จะได้เอาเป็นว่าท่านได้เคยถวายเม็ดสมอเนี่ยให้สมเด็จญาณสังวรไว้แต่ปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าตกทอดไปที่ไหนอะไรใครได้ยังไงผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าให้รู้ว่าในอดีตหลวงปู่เคยถวายเม็ดสมอไว้แล้วก็สมเด็จญาณเนี่ยท่านก็พกติดตัวนะครับเพราะคุณพ่อเนี่ยเคยขอดูสมเด็จญาณท่านให้ดูนะแต่ว่าภายหลังไม่รู้ไปอยู่ไหนสมเด็จสังฆราชเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะคุณพ่อเคยเล่าหรือว่าคนเก่าๆเนี่ยเคยเล่าเนี่ยก็คือท่านมีหลายเรื่องที่มาปรึกษาพูดคุยกับหลวงปู่เดินหนนะครับรวมถึงเรื่องตอนที่จะไปสร้างวัดญาณสังวรารามที่จังหวัดชลบุรีด้วยนะหลายๆเรื่องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการภายในนะเอาเป็นว่าท่านนับถือหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรดีกว่าแล้วก็ให้รู้นะครับว่าหนึ่งในลูกศิษย์หรือผู้ที่นับถือหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเรื่องราวนี้ผมเขียนและเผยแพร่พร้อมมีภาพถ่ายต่างๆยืนยันนะครับอยู่ในหนังสือหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรผู้เปิดโลกหลังความตายเล่มที่หนึ่งนะครับลองไปหาดูนะครับอันเนี้ยเราเอามาเผยแพร่ให้รู้ว่าในอีกมุมหนึ่งในอดีตนะครับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรเนี่ยมีใครบ้างก็มีภาพข้อมูลต่างๆยืนยันเรื่องราวเหล่านี้เพียงให้ดู และศึกษาไม่ได้ให้เชื่อว่าการเข้าทรงนั้นเป็นจริงทั้งหมดหรือให้เชื่อนะครับเพราะผมเองไม่เชื่อเรื่องการเข้าทรงนะถ้าจะให้เชื่อผมต้องพิสูจน์เป็นลายๆไปนะคือของจริงต้องพิสูจน์ได้นะครับอันนี้ต้องให้เข้าใจส่วนเรื่องมายากลอะไรต่างๆนะมันก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเรื่องที่เราไปทำนั่นนี่มาอะไรเงี้ยซึ่งมายากลเนี่ยไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเราไปทำชั่วทำเลวไปทำอะไรมาแต่หลวงปู่เดินหนท่านจะทราบหมดสมัยก่อนเนี่ยเวลาหลวงปู่มาเข้าประทับทรงท่านก็จะรู้และพูดในสิ่งต่างๆที่เจ้าตัวหรือคนคนนั้นรู้คนเดียวเราจะไปทำอะไรมาท่านจะรู้หมดนะครับแล้วก็ตัวผมเองผมเคยเจอและเคยร่วมในพิธีเชิญวิญญาณที่หลวงปู่เดินหนจัดทำพิธีกรรมให้ลูกศิษย์นะครับและตัวผมเองก็เป็นลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายถึงได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาเผยแพร่ต่อสังคมให้เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่มีอยู่จริงเคยมีในสังคมนะครับส่วนเรื่องราวต่างๆนานาของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรในวันหน้าผมจะมาเผยแพร่ให้ทราบกันต่อไปในภายหน้านะครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับติดตามรับชมรับฟังกันในตอนต่อๆไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ